กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล ทั้งต่างประเทศและทั้งเมืองลาวทั้งเมืองไทยเนาะ มาพบมาพอกับบ่าวจำพรคือเก่ามื้อนี้
อ๋อไปปิดหมกตัว
ก็หาอยู่หากินคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ตกมายามแลงกะจักสิพากันเฮ็ดหยังอยู่หยัง บ่าวตอกเพิ่นก็แบกแหย่งไปเลย พู้นแหละลงทางน้องพู้นแหละเนาะ น้องของญาติพี่น้องบ่แม่นน้องอยู่ไร่อยู่นาได้มื้อนี้ น้องของญาติพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ไร่อยู่นาคือกันนั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นนาเฮาเองหั้นนะพี่น้อง อาจจะเป็นแม่ของสาวนุ้ยเนาะ หลังจากมาแต่หาเสาะหาแหย่ไข่มดแดง กะ พากันสิไปหาสอนบัดนี้ ก็คือปิดไปหลายใส่หมักถั่ว เพิ่นมาปิดเอาหมักถั่วเพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูกไว้
มันก็สิกินหลาย อ้าว
เอาไปกินได้หรือไปขายนี่ฮะ
ไปแล้วเขาก็กินแล้วว่าเขาอยาก
นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ
ไปแล้วเมื่อเช้า
เอาไปขายแล้วเช้านี่
ฟ้าเห็นก็บ่สี่ห้างเช้า หวานนี่
เพิ่นปลูกไว้อยู่ตามไร่นา ปลูกคือกันกับบาวจำพรปลูกอะไรเนาะ ถั่วยาว พอได้ไว้ ปรุงแต่งอาหารเห็ดอยู่เห็ดกินตำกินส้มกินแซวตำกินกับข้าวเนาะ มีแต่หมากใหญ่เลยพี่น้อง บรรยากาศกะ ครึมๆแดดๆอะไรจักวาดใดคืออัน ภาษาบ้านนอกบ้านนาเขาเอิ้นมุกเข่าแดดมุกเข่าเนาะ โอ้ สาวซ้ำน้อยพากันหาเขียดพี่น้อง หากบหาเขียดสาวอุยกับหมู่เพิ่นเนาะ ลมๆ ครึมๆ แหมๆ จักเป็นวาดใดเนาะเฮ็ดให้แบบว่าอากาศปั่นป่วนหั้นแหละ คือสิบ่สบายเนาะพี่น้อง พู้นแหละก็สิไปสอนอยู่หนองบัวเพิ่นพู้นแหละเนาะ ไปกันสามสี่คนไอ้น้องแหละผู้อ้ายเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมา เพิ่นย่างลงมาตามหลังเนาะ นาเพิ่นก็เป็นนาตีนบ้าน นาแคมบ้านบ่ อ๋อนี่กวนประสาทอีกเลย นาแคมบ้านกับนาตีนบ้าน <laughs> แสดงว่าบ่สุภาพอีกแล้วเนาะเพิ่นว่า <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องว่าแบบบ้านๆเฮานี่แหละ เนาะ <laughs> ลม ลมคมกับปูพี่น้อง ตาบ่ได้มืนบ่ ไม่ได้มืนตาลมคมกับปู เมื่อน่ะเพิ่นก็สอนไปขายได้นี่ เพิ่นก็สอนกันไปขายขายถ้วยห้าพัน ห้าพันเนาะ กับ ก็ขายดีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ้านเฮากับโบชูมีของกินเนาะ แต่ของกินก็มีแต่ของกินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละ หากุ้งหาปลาหาซิวหาไข่หมดดอกหมดแดงไปสั่นเลยเนาะ นี่น้องบัวเพิ่น บัว บัว ตะกี้ก็ลายอยู่ดอกเต็มบัดทีบมันนี่เนาะ แต่ว่าหมูกินแล้วคนเป็น เป็นอย่างดีเป็นประจำเดือนบ่ ลงอาบแล้วบัวมันตาย เพิ่นหาก็เอามาปลูกใหม่อีกปีนี้เนาะ
ปลาลง
ขุดดูเลยมีบ่หัว
นี่ต้องนะ
จะกินหัวบัวนี่ตำสมุนแดงคือสิแซ่บ มันออกงอกพี่น้อง กะมาสอนนำกันเนาะสิได้หรือบ่
คุณลงกับแพ้ลงกับมึงหรือว่า
อืม โทษจะมาจะไปเสียกลงบ่ เจ้าบ่ลงแล้วเจ้าแห่งโตการจะมาสอนได้หลายเอาไปผากผู้นั้นเอาไปผากผู้นี้
ตายแล้ว
<laughs> ขันลงแต่บ่มีสิอยากลงเนาะพี่น้อง คันสอนได้แล้วเอาไปผากผู้สาวดอกเพิ่นฮะ ปกติแหละคนมีผู้สาวเนาะ บ่มีผู้สาวคือเฮานี่ก็บ่ได้ผาก ตอนนี้เพิ่นก็ลงมือสอนแหล้วเนาะ โอ้ผู้ถือกระตาก็นั่งอยู่กับมาธันวา จักได้แอบหยัง แอบอาหารเลยมาดมละอยู่ เป็นฮ้อนๆเอาๆเนาะ คนทางบ้านเฮาก็เจ็บท้องหลายคนพี่น้องเอ้ย ทั้งเจ็บท้องทั้งเป็นไข้เนาะ อากาศมันปั่นป่วน มันสิเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูหนาวสิสิ้นสุดเนาะเข้าสู่ฤดูฝน <laughs> ฤดูร้อนกับปานนี้ <laughs> ว่าวนไปวนมาเลยพี่น้อง <laughs>
โอ้ย
คือสิอาญะอยู่เนาะ
เนี่ยแน่นอน
อันเนี้ยใบบัว
อาญะ ใช่
นี่ไม่กุ้ง
อ๋ออันนี้ฮะกุ้ง
นี่
ถือกอยู่ได้พี่น้องนี่
ต้มเข้ากันที่
ถือกอยู่ถือกอยู่
อันเนี้ยใบบัว
ถือกซิวถือกกุ้งอยู่เนาะ มันคาบัวแล้ววะอันนี้มันจึงบ่ถือก
หรือบ่ถือนี่ ไม่ได้น้อย
ก็ สอนไปเรื่อยๆนะเนาะ เทเล็กเทน้อยตื่มกัน มันก็สิได้ลายเองมัน
ที่ใส่กระตาที่กุ้งตายก่อนเลือกยาก
คือบอกเอาขู่มาเริ่ม
แม่คือ
เออมาเริ่มนี่บอกเอาขู่มา
มันมีขู่ ขู่ใหญ่ แม่เลยมา กระตายกระตายกระตาย กระตายให้มันนานตายเลย
เขาก็ตั้งสนามไว้เนาะ
มันบ่ตาย
มันชุ่มบ่ มดแดงมันเห็นมันตายใส่กระตาเนาะ <laughs> เราหมอนะ
จักจุ่มน้ำตายแดดเราจัดการ
คนไม้ปกไว้อยู่นะ
สอนบาทหนึ่งอะไรกับบาทชองหรือเนาะบาทนี้ บาทหนึ่งก็โอเคอยู่พี่น้องพอได้ ตื่มกันทะเล
ไม่ได้กู้หรอก
<laughs> หมอนี่ <laughs> ก็คือสิได้พออยู่พอกินอยู่ดอกร้องมืออีกบาทสองบาทสามเนาะ สอนไปเรื่อยๆจนพออยู่พอกินพอแหละจัง
ยังไว้ยังไว้
ข้าวใช้สองปุ่มไปไปเลย
สี
เอ้ามันปกไว้ได้
ทำนี้
จังสียาเนาะ
โอ้แล้วมันมาค่ะให้ก็แค่
มันลอยแข่งกันได้กับมัน มันลอย
ที่บ้านนะเมื่อหอนเดือน
ปลายัง
จัก จักแต่ว่ามันใหญ่มันตีแข่งปึ๊บ
โย หมอนี่ไปกินยังมาดิ เบิดงัวไปโตผมไปจักพังเสียงเอิ่มเนาะ เอาเนี่ยผัดว่า
เอา โอ้ ลงกลางมันทึกเลย
ปอ โท
ลงกลางมันทึกของซ้ำ
มานอะไรพี่น้องบ้านนี้ ลมสิฮุบไปเลยเนาะ ผู้
หัวต้อน
นี่แต่กุ้งอันนี้โอเนี่ยอยู่เนาะสมเพิ่นสอนไปขายไว้นั่นอะไรได้นี่
แบบนี้มันกับม้วนแน่สอดก็ได้
<laughs>
กูสิรู้อยู่บ่
เออ
เอาเมื่อให้ได้กินเถอะมันนี่
จ้อย
เตะปากแล้วก็กิน
<laughs> โบ้ยผู้เจ้าเพิ่นเอาไปหลอกขายพี่น้อง
น้องมันอยากห้าว
ผู้เจ้าเพิ่นไปลงหัวน้องน้ำแล้วจะเอาไปหลอกขาย
มันเตะปากก่อนเลย
ก้อยแจว เห็ดน้ำทุกลวงใช้กระซ้ำมันก็ได้ลงถอก
สดบ่
อืม
เอางวงมันเสียบปากจุบ
<laughs> ว่าแล้วบ่ตอกเรื่องกินดิบเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกาสอนได้สองบาทเลยเนาะพี่น้องนี่ก็ได้บักหลายเติบเนาะ นี่แต่กุ้งนะพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้เนาะ นี่แต่กุ้ง ลงอีกแล้วรอบสามพี่น้อง สอนจนพออยู่พอกินพุ่นแหละเนาะ อ้ายผู้เฮ็ดเที่ยงให้จำพรเพิ่นก็สิเข้ามากินนำเนาะ เพิ่นมาลิ้นนะอีพ่อหั่นแหละ ตอนนั้นเพิ่นก็สิแวะเข้ามานี่เนาะก็เลยสอนไว้สิหลายๆแน่ อื้อหือหือ ยังกันน่ะถึกปลาโดเลย ถึกปลาสะโดเลย ปูนกุ้งมันอยู่บนเลิกพู อ่าบ่ถึกปานใดตัวนี้ ถึกแต่ใหญ่บัว
อยู่กลางกุ้งเนาะ
อืมมันฮ้อนเด้ซะมันฮ้อนมันก็ลงบนเลิกแล้วมันจึงเย็น
กลับลงเลยทำโตค่ะ
โอ้ถือ แต่ว่าถือทำได้
ได้หลายกว่านี้นะเอามาเดียวพอ
ถือเสือละซ้ำนี่ช้อนได้ห้าบาทก็ได้ช่วยห้า
เดี๋ยวลมเดี๋ยวฮ้อนอยู่อากาศก็ดิ เป็ดพอดีเป็ดเจ้าน้องเพิ่นบ่สองสามโตนะ
บ้า แปดตัวถึงแม่มัน
อันนี้ได้
เก้าตัวสิบตัวถึงกับผูกไง
ตัวผู้ใหญ่ต้มกินนะ
ต้มได้ขายอ่ะ
โอ้ยขายยังหนับเอาอยู่
บอกแล้วขายไว้ในน้อง ขายให้นกมวนเกิดยังไม่ได้แหละเกิดที่เจ็ด
แต่
ขนาดได้เนาะขายเลย <laughs> ไปถูก
แม่งเดี๋ยวกินลงไปก็ตายเลย
แม่งยันในกระเต้ฮะ
เออ
กุ้งตายมันก็ตายป่ะชามึงวะ
ถ้ามันอ่อนๆไหม
เอา มันก็มันก็อ่อนเลยเนาะ สัตว์น้ำ
มันสติวะ
มันสัตว์โคก
ไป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 ไก่ที่ดินนะก่อน
ตื่นจะได้พี่น้องตัวนี้ก็ดี มันบ่ไปกุ้งก็ดี
ทั้งหมดเลย เอาเลยเอาเลย
น้องเพิ่นก็มีหลายน้องสิหาน้องน้องพื้อก็บ่ถึกว่าน้องพื้อเลย
คือคุณน้อง มันมี
อากาศก็ลมคักพี่น้องเอ้ย
เอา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 
ลมๆเอาๆจักวาดใดเนาะ วาดแบบเฮ็ดให้คนปั่นป่วนนะ เป็นไข้ไข้หนาวๆประจำพรก็เป็นไข้ สามสี่ มื้อหากะได้หากะเซาเนาะหากะลุกได้
บอก
กินยา สามสี่ มื้อเรียนกันพี่น้องเอ้ย
น้องกลางไปมันใช้
แต่วันนี้เริ่ม
มันอยู่ทางกลางพู้นเนาะตอก บ่ได้ลงนะพี่น้องให้ปลาตอกกับแม่สะนุยลงเนาะ เพิ่นสอนคือจังว่าหมานสอดถือกอายุอายุ ก็เลยบ่อยากเปลี่ยนคนสอนพี่น้องยามมันบ่หมาน
ยืด แน่แยกกว้าง ไปหากันนะ
เพิ่นสอนอ้วนไปพูดบนเป็ดพู้นเนาะเพิ่นก็สอนอ้อนมาพี่
เต็มนิ่นๆเลยบัด
สอนลงเลิกลองเบิ่งพี่
มักมันใช่
ที่นี่ตักมันยังตักใช่
น้องอย่ามันถึกกว่าเก่าเนาะ นักขี่ควายกับบ่จัก
อ่านักกุ้งแหละ ผมว่า
เอาดิถึกปลาเลย
เห็ดปลา
ปลาเสดิร์ดปลากระเดิดปลากระเดด
อย่างปลา
ปลาตัวพี่น้องพู
โอ้ย กุ้งกุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้งโอ้ย
พู ปลากระเดิดกระลายเนาะ
กระโดดปลาหนาว
จากขับคองกันนี้เลย
ปลาตัวใหญ่กว่าหมูบ่
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ได้พี่น้องปลาขับคองเพิ่นเอาตัวใหญ่กว่าหมูเนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าปลาแซลมอนบ่
เป็นไรตาความได้เริ่ม
กุ้งดิบเนาะ
กุ้งดีกระตาปีนบ่
แต่มันขึ้นแล้วเฮ้ย
โอ้ไป
โอ้ยใครจะพอกินก็กินสองคน
ให้กินลายแท้
อืมอืม ฟูชิมาเด้สันเนาะ
กูชิมายังสั่งกูกินเก่งมาอีกไผกินเก่ง
จัก
หัวหน้านั่นบ่
ไปสินบ่
หัวหน้าการเงินบ่ไผ อ้วนๆนะ อะไร ปล่อยปล่อยปล่อย กุ้ง
คนกินคนเป็นขี้เหือนบ่ซะเฮ้ย
ก็มันยัง
แล้วมาเนี่ยมึงตายแล้วมึงหาอำนาจมันสั่นที่ปุ่นที่กูเนี่ย
ที่คุณไปใช้ของหน้า
<laughs> มันก็คือบ่อาบน้ำมันวะ <laughs>
มา
มันสั่นขี้ฝุ่นมันติ
ทำไม่เคย
คือบ่อาบน้ำมันว่าเสยอยู่
ทำได้ไหมน่ะ
ตอนนี้เครื่องกลางคือเก่า
มันก็สิสอนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจนมันพอกินพุ่นแหละเนาะ
แล้วขึ้นปูบา
เยอะ
สอนเผื่อหลายคน
คุณทำให้โลกมึงนอนทีนะ
บัตรสุดท้ายบ่บัตรนี้พอบ่
ก็ได้ครับ
ใช่แล้วดิ
บัตรสุดท้ายเด้อพี่น้องเพิ่นว่าบัตรสุดท้ายก็ถูกปลาขาวมันซ้ำเนาะ ถูกปลาขาวมันตัวหนึ่ง อุ้มขึ้นดู อุ้มขึ้นดู ฮ่าฮ่าบ่แพ้ปลาซ้ำพี่น้อง <laughs> โอ้ ใหญ่เติบเนาะซ้ำหน้ามาเริ่มเลย <laughs> หิวเมื่อแล้วโตฮะ ตัวน้อยอยู่ใช้ตัวน้อย
เบานี่
<laughs>
เปล่าไหมเริ่มเปล่าไหม
กุ้งก็ได้ลายเติบพี่น้อง กลางกระต่าเนาะ มีแต่กุ้งมีแต่ซิว
ใส่ตังค์
<laughs> ผู้มีแต่กุ้งไอ้ต้อยพี่น้องเอ้ย ได้กลางกระต่าใหญ่เนาะ ก็พออยู่พอกินแล้วก็สิพากันหย่าเลยพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปพาพี่พาน้องมาสอนกุ้งมาจะพรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่จำพรตลอดไปเด้อเนาะขอบพระคุณทุกๆท่าน